มาทุกคน อีกสองคู่ เป็นเม็ดแตงครับ เม็ดแตงเหมือนกัน เพิ่งเข้าเซต อ๋อ รัวทุกคน ดูใบอะ รัวอย่างดีเลย เป็นรัว รัวยาวนะทุกคน ไม่ใช่รัวสั้นนะนี่ โอ้ หนังชอบเลยคู่นี่ คู่เซตใหม่ <laughs> นี่ อันนี้เซตใหม่ อ๋อ คือกันเลยทุกคน นี่ว่ามันเข้าสูตรเดียวกัน อะไรเดียวกัน มันเสียงเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นเม็ดแตงหมดเลยทุกคน 2 4 6 8 9 เหลืออีกอันหนึ่ง ทำไปสัก 10 คู่ครับ